สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้มีงูนะคะมาคาบ
พี่แม่เซ็นได้ยัง
อ๋อ
ผ้าแดงไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวดิบอยู่ตรงนี้แป๊บนึง
คาบผ้าแดง
ข้างในมันมีตัวอะไรอยู่นั่นน่ะ
มีบ่
มีตัวอะไรไหม
นั่นน่ะเขียดหรืออะไรนั่นโอ้
โอ้
เขียด
มีเขียด
เขียดตะปาด
เดี๋ยว
เอ้า
รู้ตอนมีเขียดนั่น
มีเขียดอยู่
มีเขียดอยู่ในผ้าแดง
แตกตื่นเลยครับชาวบ้าน
โอ้
เดี๋ยวดูกัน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 ยังไงก็ต้องถ่ายหมดแล้ว
เพราะเขียด
โอ้โหดู
นะ
ใส่เอาผ้าแดงไปเอาผ้าแดงน้ำเพิ่นมาเบิ่ง
ตอนมีเขียด
มีเขียดในผ้าแดงค่ะแม่
ทำไมตัวเป็นสีน้ำเงินนี่อ่ะ
โอ้ยงูเขียวๆแม่บริวารเพิ่น
สีงามยังนี่
สีน้ำเงินนี่ครับ
ผลบักยาว
เก็ดเป็นเก็ดงามพี่
เก็ดน้ำเงิน
เยี่ยมยุ่มยุ่มใช่ไหม
เพิ่นไหม
งูเก็ดน้ำเงิน
เก็ดงามพี่ยังไหม
แล้วมันจะกินเข้าไปได้ไหมเนี่ยผ้าสีแล้ว
ยังว่าเราเอาไป
น่าจะกินบ่ได้นะครับแต่ว่าจะเขียดมาเดี๋ยว
โอ้คือฮานะคะ
ใช่มาก
ผ้าแดง
ผ้าแดงไปใส่บุญละบ้านผ้าแดงพุ่นอ่ะ
ผ้าแดง
เมื่อไหร่เราผ้าผมให้อีก
เขียดเขียดจริง
เออนะคะ
เขียด
เขียด
ไปอยู่ข้างหน้าพุ่นอ่ะ
เป็นเขียดตะปาดด้วย
ผ้ายังไรอยู่หั่นน่ะ
เขียดมีเขียดค่ะ
ชอบเก็ดเนี่ยเนาะ
หันออกเป็นสีนะ
เก็ดเป็นสีน้ำเงินเนาะ
เกล็ดเป็นสีน้ำเงินเลยนะทุกคน
แต่ว่าผู้คนนี้ก็เดี๋ยวไม่เห็นจังใด
ใครเห็นคะแม่ อ๋อ
สาวเห็น
ลูกสาวเพิ่นเห็น
ดีซะแล้วเพิ่นน่ะ
ดีค่ะ
เลขตัวไหนหน้าเขาเสีย
อู้ยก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 พี่อ๋อ
ตัวนี้บอก
เขาหันไปฝั่งด้านนู้นอ๋อ
ผมบอกเลยว่านี่ผ้าแดงจริง
อ๋อเขาจะกินเขียด
ใช่ใช่
อยู่เลยนะ
ค่ะ
หางเขียดมีขาเดียว
เขียดอยู่ในนั้นบอก
ค่ะใช่
เขียดนะขาเขียดเนี่ย
เขียดอยู่
สีน้ำเงินเลย
โอ้โหเป็นสีน้ำเงินเลยนะทุกคน
ก็ไปกินทอดผ้าแดงก็
ได้เขมือบแล้ว
ได้กินแล้ว
กินทอดผ้าแดงก็
ค่ะ
ตรงไหนต้องมีอะไรสักอย่างในผ้าแดงนะ
เขียด
มาเดี๋ยวเราจะมาดูตัวเลขในผ้าแดงนะถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
อือ
ไหม
โค้งสุดท้ายสุดแตกตื่น
เอา
ว่าเป็นสีน้ำเงิน
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วกินไม่ได้ต้องขายอ่ะ
ลูกศิษย์อาจารย์นะมาทำบุญนะคะ มาไหว้ปู่เวทอยู่นะคะ ก็เจองูนะคะ
ขายไหม
ไม่ขายไม่ขาย
ศิษย์พญานาค
เขมือบเข้าไปแล้วนะหัวน่ะ
ศิษย์พญานาค ลูกศิษย์พญานาคเห็นไหม
ดูเจ็บกับผีงูเนี่ย
ตอนแรกหนูก็นึกว่าเด็กนะ เมื่อกี้คาบผ้าอยู่คาบผ้า ที่ไหนได้เพื่อนเจองูนะทุกคน งู
งูลูกเชือก
snake หรือเปล่า
ตัวเล็ก
snake งูใช่ไหมครับ
ตัวเล็กยาวงูลูกเชือกคาบผ้าสีแดง
งูอะไรครับพ่อ
งูลูกเชือก
งูลูกเชือกมีพิษไหมคะ ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
งูไม่มีพิษนะคะ
ไม่ใช่งูเขียว
มันมีพิษ
ไม่มีพิษลูกงูไม่มีพิษ
ไม่มีพิษครับ
อ๋องูกินผ้าแดงเหรอ
ใช่มันมีเขียดอยู่ในตรงนั้น
น่าจะมีตัวเลขหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะ
กำลังรุ่นตัวเลขกันอยู่ว่าในผ้าแดงมีตัวเลขหรือเปล่า
ใคร
ถ้าไม่ใครเราจะเอาออกมาเอง
ก็ดูสิ ลูกศิษย์พญานาคท่านมา โปรดผายให้ประชาชนได้เห็น
ค่ะ ถ้างูนี่พ่อตัว เอ้ยพ่อตีเป็นเลขอะไรคะพ่อ
มันบิด
ถ้างูเล็กก็7ใช่ไหม
ว่า7ว่า8นี่
น้องพอไม่เห็นหน้า
ว่า7ว่า8เนาะ
แต่ตอนน้องพอไม่เห็นหน้า
เดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวก็เห็น เดี๋ยวท่านก็ยกหัวขึ้นให้คนดู
ครับ FC งูกินผ้าแดงนะ เดี๋ยวไปดู
งูกินผ้าแดง
ลุ้นตัวเลขในผ้าแดงกันเนาะ
พี่นึกว่าน้องกินผ้าแดงเมื่อกี้ได้ยินคุณยายบอก
กินผ้าแดง
กิน
โอ้นี่ คาบผ้าแดงนี่นั่นนั่นแต่ท้ายเอาไหมเจ้า
ที่ไหนได้นะเป็นงูนะกินผ้าแดงอยู่
สีเนี่ยแปลกก็ต้องสีงูเนี่ยเนาะ
สีแบบน้ำเงินเลย
น้ำเงินเขียวฟ้าน้ำเงินเนาะ
งูเขียว
โอ้ยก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 
แล้วนั่นยกหัวขึ้นแล้ว
ยกหัวไปแล้ว
ไปแล้ว
ขึ้นละขึ้นละขึ้นละ
เนี่ย
โอ้โหยาวมากเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นละขึ้นละ
ข้างบนเลย
โอ้ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
เดี๋ยวบัง
อะไรนั่นอะไรนั่น
ใบตองบังอยู่
งูดำไปแล้วไปแล้วโอ้ดูชูคอไปดู
ชูคอไปแล้ว
ชูคอตั้งอยู่
โอ้ดูดูดูโอ้ ยกไปแบบนั้นเลย
ด้วย
ใช่ในผ้าแดงมีเขียด
ด้วยเขียดอยู่ติดอยู่ผ้าแดงอ่ะเห็นแต่ขา
โอ้จ้ะ
น่ะ มันเลยคาบไปถูกผ้าแดงด้วย
ชูขึ้นแล้วข้างบน
โอ้ชูขึ้นไปแล้วทุกท่าน
กินเขียด
ไปแล้ว
นั่นขาเขียดนะ
ขึ้นไปแล้ว
ไปแล้วนะ
นั่น ขาเขียดอะไร
ไปซะอย่าไปหรอก จอบแล้วหลายหลาย
คลายแล้วนั่นรู้แล้วเราคนมองนั่น
จ้า
ไม่คลายแล้วคนนี้
บอกใคร มันจอบหลายไปเลย
ไข่ยังงั้นกินเขียด เขียดกับผ้าแดงอยู่น้ำกัน มันได้ครับ
อยากตัว
เดี๋ยวส้นก็หัน
เอาขึ้นมา
หัวตาเลย
เอาขึ้นขึ้นมาตามแม่ เอาขึ้นที่
นี่ครับ
เขียด
เอ้ย
ไม่เอาไม่อยากขึ้น
คาบผ้าแดงนะทุกคน
ดู มองดูสูง
เดี๋ยวผ้าลงมานี่ไง เดี๋ยว
เดี๋ยวให้เพิ่นค่าเอาผ้าก่อนให้เพิ่นเอาผ้าลง
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
มาปล่อยแล้วเป็นเพราะว่ามีเขียดน้ำกันไหม ขาเขียดดีจะได้จิน
ไม่ให้เลยไม่ให้เลย
ไม่ให้หรอก
ไม่อยากขึ้น ตาโต
ครับ
ผ้าแดง ผ้าแดงนี่เดี๋ยวตกใจทั้ง
ตา
เขีย
โอ้ผมก็คล้ายกันจะคล้ายได้
เขี่ยผ้าออกก่อนนะ
อุ้ย
ไม่ยอมให้
อุ้ย ไม่ให้ไม่ให้
น้องไป
ขอมาขอ
ขอดูหน่อยค่ะ
ขอแป๊บนึงเดี๋ยวให้คืนขอ โอ้ติดฟันติดฟัน ขอ
เดี๋ยวกินผ้าเข้าไปเดี๋ยว ไม่ย่อยนะ
โอ้เดี๋ยวมันติดฟันจริงๆนี่
ต้องจับหางมาด้วยหรือเปล่า
มันดึงเนี่ยมันติดฟัน
ต้องจับตัวด้วย
เนี่ยติดฟัน ขายลูกค้า
ดึงมาหาเดี๋ยวคนก็ปล่อยหรอก
แบ่งกันเอาเขียนไปเอาผ้ามาให้ผม ไม่ได้เกี่ยวเลย
มีการคุยกับงูด้วยนะพี่
เอา
เอามาไหมผมนี่เอาผมติดฟันติด
เอาเลยครับ
เห็นไหม
เห็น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 
ไปคอยดูจะเป็นชื่อใคร แล้วก็จะเป็นทะเบียนบ้านใคร
เฮ้ย โห
มันก็กด
เดี๋ยวเพิ่นเบิ่ง
ละลายหมดแล้วบ่
โดนเราก็เห็นซ้ำ ฮะ
อะไรโอ้
มันเหลือบบ่ล่ะ
เอาเลย
เอาเลย
ไหนเลขอะไรเลขอะไรเห็น
ห้าตัวเดียว
อือหือ
7หรือเปล่านะ
เห็นเลขอะไร โอ้โหมันจางหมดเนาะ
มีสี่
47หรือเปล่าตรงนั้นอ่ะ ตรงที่มือพี่มันอ่ะ
นี่เลขสี่
เอา
47
เอาพี่ออก
447ป่ะ
447
เนี่ยเด็กติดตัวหนึ่ง
นี่อะไรเอ้า
ผมมันมืดชัด
ไม่ชัดเนาะ
ไม่ชัด
ผ้าแดงบอก
ผ้าแดงงูผ้าแดง เห็นวิ่งเลยล่ะ
เดี๋ยวไปหาป้าไปเดี๋ยว
เอ้าฟันธงไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
ฟันธงแม่ฟัน
เอ้าก็เป็นเลขอาจารย์นั่นแหละเอ้า
แต่ว่าคราวนี้เป็น
ปี
คุณตาว่า
นี่อะไรกันนี่
เห็นห้ากับสอง
ตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะ
ตัวนี้สอง
ตรงนี้เนาะ25เนาะ25เอ้าชัดไหม
เออเบิ่งที่ทางบุตรสัตว์
เห็นสองตัวนึง
เห็นสองนะ
พระเจ้าต้องเบิ่งแบบนี้
อ่ะพลิกเด้อนี่
ต้องพลิกไปหาเหลี่ยม
เห็นไหม25เอ้า
เอาแล้ว
หนึ่งคนสองคนสามคนแล้ว
นี่เอานี่เจ็ดนี่เอานี่
นั่นข้างๆอ่ะสี่
47
47กับ25แล้วตอนนี้
เฮ้ย
นี่เห็นบ่นี่เลข
นี่เราจะคาผ้าผืนใหม่ๆสักหน่อยก็ไม่ได้เนาะ
ด้านหลังไม่มีอะไรใช่ไหม
นี่เลขสี่
ต้องพลิกดูพลิกดูตาเห็น25เห็น 25
เห็น 25กับ74เนาะ
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี
สำหรับคลิปนี้นะคะ
ตรงไหม
ตรง
ตรง
เออ25
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็สุดฮือฮานะคะทั้งตำหนักเลยนะคะทุกคน งูและคาบผ้าแดงนะคะทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ